เรียกหรือซุ่มเรียกหรือซุ่มเรียกหรือซุ่ม
เลือกเลยครับเลือกเลย
เลือกเลยก็ได้
โอเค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 
ไปไหนกันหมดนะ ใครอยู่เลย ไม่ใครอยู่เลย
อ่า พี่ผมยังไม่ได้ใช้ ability ผมเลย เอ้ยผมมีเพื่อนไหมเนะพี่ โอ้ my god
โอ้เสียงโคตรดัง
หูแตก
เข้าไปไหนกันหมดอ่ะ
เอารอดรอดรอด ขอบคุณครับพี่ คือว่าผมพี่เป็นใช่ไหมพี่เป็นใช่ไหมแต่ว่าผมจะไม่โหวตพี่เพราะพี่ช่วยชีวิตผม ผมจะเป็นแพ้รับบาปให้พี่เองโอเคไหม นี่คือดิว ให้พี่ปันเป็นแพ้รับบาปโอเคไหมพี่เราจะโหวตพี่ปันกัน กดแล้วนะ
เมื่อกี้ มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น รู้สึกว่าคนตายจะเป็น
อย่างนี้อย่างนี้ทุกคนอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนคือผมระเบิดตัวแหกแตกตัวของพี่พายุออกมา
กระทุงนะครับ
คือผมตอนแรกผมไปอยู่ในพุงพี่พายุอ่ะ
น้องพีเป็นคนฆ่านะเมื่อกี้
มันอึดอัด ผมอยู่กับพี่ปันสองคนอ่ะ แล้ว พื้นที่มันไม่พอ
What the fuck
ใช่อยู่ดีน้องพีมันก็เดินมาแล้วก็โชว์
ใช่แล้วน้องพีก็มาปาด ผมก็เลยรอดมาจนถึงตอนนี้ได้แต่ผมจะไม่โหวตน้องพีเพราะน้องพีเป็นคนช่วยชีวิตผม
คืออย่างนี้ครับ ไม่ใช่ละ
ใช่ใช่น้องพีเป็นคนช่วยฆ่าเรา
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้
ช่วยชีวิตเรา
อ่ะสามไอ้สามคนด้านซ้ายบนอ่ะ ผมเป็นนักสืบไงผมไปเช็คดูแล้วแล้วผมรู้แล้วคนร้ายคือใคร คือพี่ทูน่านั่นเองแดงๆมาเลย
ไม่มึงจะเปลี่ยนเรื่องนี้ไม่ได้
ไม่
ใช
มึงเป็นคน
เออ
่
ปาดเพื่อช่วยพวกกู
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กูพี่ทูน่าแล้วก็พี่ปันน่ะติดอยู่ใน
อยู่ดีก็เดินมาปาดชั่ว
ผมเป็นนักสืบ
พุงของ
จริง
ครับ
พี่พายุ
จริงอยู่ในท้องก็สาม
ผม
โอ้ย
คน
เป็นนักสืบครับ
โอ้ยไม่ฟังเฮียอะไรทั้งนั้นเลย
ไอ้สามคนนั้นมันนัว
มาอยู่ในท้องก็สามคนถามได้นะ
ไม่นัวไม่นัว คือพวกกูอยู่ในท้องกันสามคนแล้วมึงมาช่วย
โอ้ my god โอ้ my god
เออ
ขอบคุณมาก
จริงจริงขอบคุณนะน้องพี่ <laughs> น้องฟ้า อะไรกันเนี่ย เออเอาใครต่อดีวะเนาะ
ไม่รู้จะทำไง
<laughs> ทำอะไรดีวะ
พี่แต่ว่า พี่ไม่ได้
เอ้า โอ้โห
ครับปอ
งั้นตามนี้นะพี่งั้นตามนี้นะ
คือ คือรู้เลยว่าใครเป็นคนทำมาน้องปอน
คือตามนี้นะพี่
ใช่
ตามนี้นะพี่ตามนี้นะ
ตามนี้เลยตามนี้เลย
ตามนี้นะ
โอเคตามนี้
ใช่ใช่ตามมาแหละตามมาแหละน้องปอน
ใช่
รู้เลยว่าใครอะอยู่ด้วยกันสองคนสามคนเนี่ย
ใช่
เนี่ยสีดำไม่อยู่เนี่ย
มันมีอยู่ไม่กี่คน
อยู่นะ
คือ
ไม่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  ไม่เราไม่พูดไปเยอะกว่านี้เราไม่พูด
สีดำอยู่ไหนอะเมื่อกี้
เราไม่พูดไปเยอะกว่านี้แล้วพี่ตามนี้เลย
อัด
ใช่เราตามนี้ละเราตามนี้เลยใช่
อัดไปไหนมาอัด
ตามนี้เลย
ใช่
ตามนี้เลยตามนี้เลย
กดเลยครับ
นิ่ง <laughs> นิ่งเลยเอาแล้วใครโหวตกูเนี่ย
<laughs>
<laughs> Yeah, boy.
โอเคไอ้เหี้ย
พี่ขอโทษอาร์ต พี่ขอโทษจริง
อะไรครับเนี่ย
รู้เรื่อง
ๆผมทำไม่ได้ทุกคนเขาคือผู้ช่วยชีวิตของผม
ใช่
ผมจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนี้
ไม่น่ามาปาดเลย
เหี้ย
อัด
น้องพี่ขอโทษ
จำอัดจำหน้าไว้ไอคนที่มันไอสองคนนั้นที่มันปั่นเราอะอัดจำหน้าไว้
อาร์ต พี่ไม่ได้กูไม่ได้ฟัง